สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการชัดๆทีมเดียวครับให้ทีมเดียวกับแบบชัดๆแบบนี้ครับวันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่สิบพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมก็มีหนึ่งคู่มาฝากนะครับเป็นคู่ระหว่างลาซิโอกับยูเวนตุสนะครับผมเป็น ทีมใหญ่ทั้งสองทีมมาเจอกันนะครับจากศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีครับ ก็วันนี้ครับลาซิโอได้เล่นในสตาดิโอโอลิมปิโกหรือโอลิมปิกสเตเดียมกรุงโรมนะครับบ้านตัวเองนะครับ ก็ เหนือกว่ายูเว่อยู่ ศูนย์จุดสองห้า สเต็ปโดยประมาณ นะครับ ผมเชื่อลึกๆว่ายูเว่น่าจะเสมอได้ นะครับคิดว่าคู่นี้อาจจบที่เสมอกันนะ หลังจากที่ไปเสมอเขาได้สองเกมติดเมื่อไปเยือนโรม่าก็เสมอไปเยือนโบโลญญาก็เสมอเกมนี้ไปเยือนลาซิโอก็อาจจะมีสิทธิ์เสมออีก เสมออะไรนักหนาเสมอตลอดเลยยูเว่มีสิทธิ์เสมอถ้าเสมอนี้ยูเว่ก็น่าจะพอได้คืนมาบ้าง ได้บ้างเล็กน้อยก็ยังดี นะครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมเจ้าถิ่นอินทรีฟ้าขาวลาซิโอครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีคริสตอสมันดัส นะครับเป็นผู้รักษาประตูกองหลังมีมาริโอกิล่า ซามูเอลปิโจอเลซิโอโรมันโยลีลูก้าเปเยกินี นะครับแล้วก็ ตรงกลางนะครับมีมาเตโอกูเวนดูซี่อดีตนักเตะของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็นิโคโลโรเวล่าเจอทีมเก่าด้วยเพราะเคยอยู่ยูเว่มาก่อนนะครับแล้วก็อดัมมาลูซิชนะครับ บูลาเยเดียแล้วก็มาเตียซักคันยี่ นะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นวาเลนตินคาสเตลานอสส่วนทางฝั่งของทีมเยือนมาลายยูเวนตุสไปเยือนอินทรีฟ้าขาววันนี้นะครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับมาโกบาโรนีดวลกึ่นกับอิกอร์ตูดอร์นะครับมีมิเคเล่ดิเกกอริโอเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังสามคนใช้นิโคโลซาโวนา นะครับอ่าเรนาโตเวกาเวกาเอ่อเด็กเชลซีใช่ใช่เชลซี อยู่เคยอยู่เชลซีใช่ครับแล้วก็ปีแอร์คาลูลูอดีตเด็กมิลานอันนี้อยู่มิลานมาก่อนแล้วก็มีเวสตันแมคเคนนี่อดีตเด็กชาวเก้ นะครับเด็กเก่าชาวเก้แล้วก็มีเคฟเฟนตูราม เคฟเฟรนตูรามนะครับโอ้ตูรามอีกคนนึงเหรอนอกจากมีมาคุตตูรามแล้วยังมีเคฟเฟรนตูรามด้วยนะครับ และเลริยองตูรามอันนั้นพ่อนะครับโอเคอ่ามานูเอลโลคาเตลลี่นะครับอดีตเด็กมิลานเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ทิโมธีเวอา วิ่งมาจากมิลานเยอะเหลือเกิน นะครับอันนี้ลูกจอร์จเวอา นะครับ ใช่ใช่แล้วก็มีฟรานเชสโกฟรานซิสโกคอนไซเซานะครับอันนี้คือคนลูกนะครับคนลูกเป็นอดีตนักเตะของ อ่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วก็ มาเล่นให้กับยูเวนตุสนะครับแต่คนพ่อเนี่ยเคยเป็นนักเตะของปอร์โต้นะครับตอนนี้คุมเอซีมิลานพ่อกับลูกนี่เป็นทีมพ่อกับลูกนี่ไม่ใช่ลูกนี้เจ้านี่นะพ่อกับลูก มีเส้นทางที่มาแบบคนละทางกันเลยก็คือเป็นทีมคู่ปรับกันตลอดลูกสปอร์ติ้งพ่อปอร์โต้ลูกอยู่ยูเว่พ่ออยู่มิลานเป็นโค้ชอะไรเงี้ยเมื่อคืนชนะโบโลญญาไป สามหนึ่ง นะครับโอ้โห ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นทีมคู่ปรับกันตลอดทั้งที่เป็นพ่อลูกกัน นะครับแล้วก็นิโก้กอนซาเลสหน้าเป้าเป็นรันดัลโคโลมูอานี นะครับผม ใช่ใช่ ก็ดูแล้วสนุกแน่แต่เชื่อลึกๆว่ายูเว่จะไม่แพ้ในเกมนี้ครับแล้วรอลุ้นกันนะครับกับผลประกอบการในค่ำคืนวันนี้นะครับผมกับชัดๆทีมเดียวครับวันนี้ก็หมดเวลาหมดแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ชัดๆทีมเดียวเย้